คนโสดเสน่ห์แรงความรักจะสดใสได้พบเนื้อคู่ครับจะมีด้วยกันอยู่4ราศีนะครับราศีแรกเลยคือราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภนั้นดาวความรักและดาวกิเลสสมบัติคือดาวศุกร์นั้นสัมพันธ์ในดวงชะตาคุณอย่างดีเยี่ยมและยังมีดาวคู่สีนะฮะอยู่ในดวงชะตาอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นครับราศีพฤษภจึงเป็นราศีที่เสน่ห์แรงในช่วงนี้นะฮะราศี2เลยคือราศีสิงห์ครับราศีสิงห์นั้นต้องบอกว่ามีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนคู่ครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจะได้คู่ที่ดีมีโอกาสได้เจอคู่ที่อายุมากกว่านะครับหรือว่าคู่ที่ดูดีมีสไตล์นะครับตามดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากช่วงนี้กำลัง work เลยครับราศีที่3คือราศีพิจิกครับต้องบอกว่าราศีพิจิกนั้นได้ปฐมเกณฑ์ครับเพราะนั้นไอการที่ได้ปฐมเกณฑ์เนี่ยจึงหมายถึงนะครับดาวแห่งความสำเร็จดาวแห่งเรียกได้ว่าโชคชะตาดาวแห่งความรักดาวแห่งการอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ในดวงที่ดีทีเดียวครับราศีสุดท้ายได้แก่ราศีเมษครับดาวพฤหัสบดีนะฮะโคจรเป็นราพะเพราะฉะนั้นจึงทำให้ดาวผู้ใหญ่มีราผลแต่ช่วงนี้มีคนเข้ามาอายุมากกว่าหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าได้โชคเข้ามาทีเดียวเลยครับ